ยืนอยู่หน้าอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่มีการจัดการแสดงวันลอยกระทงนะครับของที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ภายในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวท่านผู้ชมติดตามชมกันตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวพี่ชลีจะพาเข้าไปดูภายในว่าภายในมีอะไรบ้างครับ วันนี้พี่ชาลีพาเข้ามานมัสการศาลพระแม่ย่าในจังหวัดสุโขทัยนะครับ ด้านหลังของพี่ชาลีนี่ก็คือเป็นเทวรูป หรือว่าเป็นที่สักการะบูชาของชาวสุโขทัยเรานี่นะครับ ประวัติเดิมทีก็คือเมื่อสมัยโบราณนะครับ ในกรณีที่ฝนฟ้าไม่ตก ประชาชนชาวสุโขทัยก็จะแห่แหนพระแม่ย่านี่แหละครับ แล้วก็เกิดฝนตกอย่างน่าอัศจรรย์ใจนะครับ เดี๋ยวพี่ชาลีจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ ว่าข้างในมียังไงบ้าง ครับ และที่ท่านผู้ชมได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือภายในบริเวณของศาลพระแม่ย่า พระแม่ย่านี่ก็คือพระราชมารดาของเอ่อองค์พ่อขุนรามคำแหงเรานี่เองละครับ นะถ้ายังไงถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสนะครับเอ่อเข้ามาที่จังหวัดสุโขทัยพี่ชลีแนะนำนะครับ อย่าลืมเข้ามากราบไหว้ขอพร เอ่อกับพระแม่ย่านะครับ รับรองประสบผลสำเร็จแน่นอน พี่ชลีแนะนำครับ